สวัสดีค่ะ หมุนมาก สัญญาณไม่ดีทุกคนสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมไลฟ์ของสิริกันดา เกือบขึ้นไลฟ์ไม่ได้ทุกคน สวัสดีนะคะ ตอนนี้กำลังเอาพุทราไปขายเหมือนเดิมจ้า พุทราวันนี้ เอาไป ยี่สิบถุง พุทราถูกมากช่วงนี้ อันนี้เป็นพันธุ์เวียดนามนะคะเพื่อนๆพุทราถูกมาก แถมยังมาช้าอีกด้วย นอกจากจะถูกแล้วยังเอามาช้าอีก ช่วงที่มันถูก อ่า ราคามันตก คือแบบจะต้องรีบเอาไปส่งตลาดก่อนใครคนอื่นเลยเนาะ แบบ จะได้ไปก่อนคนอื่นเผื่อลูกค้าเข้ามาอะไรแบบนี้เนาะเพื่อนๆ ไปส่งแม่ค้าเหมือนเดิมค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะทุกคน พาชมวิวเกาะดอนต่ำเหมือนเดิมเช่นเคย เป็นปัญหา มาแล้ว หมุนมากใช่ไหมทุกคน มันเป็นกับบางวันน่ะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆสิบเก้าคน หมุนมาก ทำยังไงดี ใช้เน็ตรายปีทุกคน ใช้เน็ตรายปี ถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยนมัน มันต้องซื้อซิมใหม่ไปเลยอ่ะ มันยกเลิกอันเก่าไม่ได้เพื่อนๆ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคน ชมวิวเกาะดอนต่ำ พานั่งเรือ ล่องแม่น้ำโขง ใกล้จะปีใหม่แล้วทุกคน เขาก็จะแบบ แม่ค้าบางคนก็เริ่ม เอ่อ เริ่มหยุดซื้อผลไม้แล้ว ก็กลัวมันจะตกค้างช่วงปีใหม่อ่ะ ของเราวันนี้ไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายหรือเปล่าเพื่อนๆ ปกติก็เขาก็จะหยุดซื้อประมาณวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบนี่แหละของทุกปีทุกคน ไม่แน่ใจ <laughs> ถ้า Sirikanda ไม่ได้ไลฟ์พรุ่งนี้ ก็แปลว่าพรุ่งนี้ไม่ได้เก็บพุทราเนาะ แต่ว่าพรุ่งนี้ไปรับพี่สาว มีเพื่อนๆคนไหนที่แบบ กลับไปเยี่ยมบ้านต่างจังหวัดบ้างไหมทุกคน Sirikanda จะไปรับพี่สาวนะ พี่สาวมาจาก ปทุมธานีพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไม่ได้ไปสวน ใช่ใช่พรุ่งนี้ไม่ได้เก็บพุทราเพราะว่า Sirikanda ต้องไปรอรับพี่สาวอยู่บขส ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ เออ ถ้าเกิดว่าไลฟ์พรุ่งนี้ก็คือไลฟ์แต่เช้าเลยนะ ตั้งแต่หกเจ็ดโมงเช้าเลยนะคะ ทุกคน ก็ไปรออยู่บขสอ่ะ สวัสดีนะครับคนสวย คุณอะไรเอ่ย คุณน้ำเหรอคะ สวัสดีค่ะ เน็ตไม่ดีทุกคน เน็ตไม่ดีอย่างมาก นั่งเรือกลางแม่น้ำโขงทุกคน พาชมวิวเกาะดอนต่ำนะคะ ที่อยู่ทางฝั่งขวามือเป็นเกาะดอนต่ำนะคะ กำลังไปจ้า วันนี้ไปช้า วันนี้ไปช้า เขาน่าจะรออยู่หรอก เพราะว่าเขารู้ว่าเราเก็บ เออ แต่ว่านี่เออมีคนเพิ่งเอาลงมาจากสวนเหมือนกัน อันนั้น อันนั้นอยู่ในรถทุกคน ไม่รู้เห็นหรือเปล่า เดี๋ยว เดี๋ยว ไปใกล้ๆก่อน แบบว่าเราจะ เก็บพุทราออกมาจากสวนเราจะเอาใส่ขึ้นรถไถเนาะทุกคน แล้วก็จะมาลงเรือ อันนั้นคนนั้นเขาก็ ใส่เสื้อแดงทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวซูมก่อน เขาก็ขายให้แม่ค้าคนเดียวกันเหมือนกันเพื่อนๆ เออ ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องห่วงละ เพราะว่ายังมีคนไปช้ากว่าเราอ่ะ เขายังไม่ได้ขนลงเรือเลย เน็ตอาจจะไม่ดีนะเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆสามสิบหกคนค่ะ ทุกคนทักทายกันได้นะ วันนี้อาจ อาจไม่ได้ไลฟ์นานนะทุกคน เพราะว่ามีญาติมา มีญาติมาจากต่างจังหวัด สิริกันดาก็เก็บพุทรามาฝากญาติด้วยเหมือนกัน แล้วก็เก็บไปขายด้วย ยังไม่แน่ใจว่าเขามาถึงหรือยังทุกคน ญาติมาจากต่างจังหวัด วันนี้น่าจะรอคิวไม่นาน เพราะว่าเพื่อนๆเอ่อเพราะว่าบางคนอ่ะพุทราเขาจะเริ่มหมดแล้วนะ ไม่รู้ว่าทำไมของเขาถึงหมดเร็ว <laughs> ของสิริกันดายังเต็มสวนอยู่เลยทุกคนไม่รู้ว่าจะไปขายที่ไหนเลยอ่ะ ปีใหม่นี้เขาก็จะหยุดเนาะ แต่ว่าเอาตรงๆเลยคือ <laughs> ถึงไม่มีใครซื้อมันก็ต้องหมดนะทุกคน เพราะว่ามันสุกแล้วมันก็ร่วงทิ้ง เก็บไม่ทัน บางคนเขาเก็บ เขาไม่ได้รอเก็บแค่ลูกสุกลูกเหลืองเหมือนเรา เขาเก็บลูกเขียวขายด้วย ลูกเขียวก็ไปโรงงานผลไม้ดองเนาะ แต่ว่าของสิริกันดาเก็บเฉพาะลูกสีเหลืองที่แบบไปให้แม่ค้าเขาไปขายตลาดสดทุกคน อันนี้เป็นพุทราที่ อ่ามีแม่ค้าคนกลางมารับนะคะเพื่อนๆ ทำถุงละสิบกิโล วันนี้ได้เอามาขายเขายี่สิบถุง แล้วก็เก็บไปฝากญาติอีกสามถุงทุกคน ไม่ได้รอคิว ดูทรงแล้วไม่ได้รอคิว มันเหมือนกับพุทราของสวนคนอื่นบางคนมันก็เริ่มจะหมดแล้ว เพราะว่าเก็บทั้งเขียวทั้งเหลืองอ่ะ คุณอินแปงพริมชัยภูมิสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่แวะมาทักทายนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ อยู่ชัยภูมิเหรอคะ อ่า วันนี้สิริกันดาคือทุกคนฝั่งทางนี้เนาะเกาะดอนต่ำนะคะอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายค่ะ ที่เห็นนี่ก็คือเป็นแม่น้ำโขงเลยทุกคนกำลังหันหัวเรือไปทางซ้ายเนาะข้ามฝั่งไปทางหมู่บ้านแล้วทุกคน มากับพุทรายี่สิบถุง เมื่อวานนี้เก็บพริก เมื่อวานนี้ไม่ได้เก็บพุทราคือบางวันถ้าเกิดว่าเขาสั่งไปเยอะๆแล้วเขาแบบขายไม่หมดอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็ให้เราหยุดเก็บเนาะเมื่อวานนี้ไม่ได้เก็บพุทราเมื่อวานนี้เอาพริกมาขายสามถุง สามถุงกับอีกห้าโล ถุงทำถุงละสิบกิโลอ่ะ เมื่อวานนี้ได้สามสิบห้ากิโล โลละหนึ่งร้อยบาท ได้เงินสามพันห้านะเมื่อวาน เก็บพริกแดง พริกเขียวเท่าไหร่ไม่รู้นะเพื่อนๆ เพราะที่กำลังขนใส่อันนู้นคือพริกเขียว มีเรือจอดอยู่ก่อนเราลำหนึ่งแล้วเป็นพริกเขียวทุกคนไม่รู้ว่าพริกเขียวเท่าไหร่ Sirikanda ไม่เคยขายพริกเขียวทุกคน สี่ร้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ จาก คือเราไม่ได้มาถามราคาพริกนานแล้วอ่ะ เก็บแต่พริกแดง พริกแดงถุงละหนึ่งพันบาท ถุงละหนึ่งพันสิบกิโลเนาะ อันนั้นพริกเขียว เอาขึ้นลิฟต์อยู่อันนี้ อันนี้เอาขึ้นลิฟต์อยู่อ่ะ เออ รู้สึกว่าแม่ค้าก็ยังไม่มานะ ยังไม่มีใครมาเลย
ที่ใส่
เดี๋ยวเด้อคุณ อ่า ทุกคน Sirikanda ขออนุญาตวางนะ จะได้ยกพุทราขึ้น มีผู้เดียวบ่นึงนี่
จะเป็นเซลฟี่อยู่ฮะ
เอ้า มีผู้เดียวบ่ คนจับใส่ไปจับทางหน้า
มามาจับนี่มาจับนี่
จับได้แล้ว
นี่นี่เจ้ามาจับนี่
จับจับจับหันแล้ว คือว่าจับแก้ว เดี๋ยวมันจะ
เขาเศร้าจับแล้วแก้วเขายกขวดแล้วรวด
คุณบ่ ว่าว่าอันนั้นสิเป็นพี่น้อง
โอ้ ยสี่
ฝากพี่น้อง
มีปลาพี่น้อง
ห้าหกเจ็ด
ของสวรรค์ต้นที่เตี้ยเครื่องเป็นแกงเครื่องของเขามีแต่หน่วยมันมีฮอดใบ
สิบเอ็ด สิบสอง
โอ้
คุมมันคุมมันเลยดิ่งดี
สาม
ของข่อยแปลเพียงเดียวที่มือได้สามถุง
ของเขา
อืม
ไม่ว่า
สิบเจ็ด
เป็นไปเป็นไปได้เบิดล่ะ
แปด เก้า เก้า เห็นบ่อันนั้นคืนบ่
มา ท่านเจ้าไปส่งจะขึ้นอยู่
อืมไปแยกว่าให้เอารถมาใส่เอาตัวนอนจะดีกว่าเจ้าแบกขึ้นตัว
มีผู้มาแบกอยู่
ทำมาเจ้าเนาะ
เนี่ย
เราก็ใจ
ของแม่ตาย
เอาเงินให้
<laughs> เงินกับใจเถาแก่คุณล่ะ
พอแก้ พอแก้ก็นั่งอยู่หั่น
เอาเถาแก่อยู่บ้านไหม
อ๋อ
<laughs> สวัสดีค่ะ คุณอีหยังน้อ ขอบคุณที่มาทักทายนะคะเพื่อนๆ คุยกันได้ยี่สิบถุง คุณอีหยังคุณ จี เอส เธอ ได้กี่ถุง สวัสดีลุงหนวดจ้า ลุงหนวด ขวดแดงก่อนสวัสดีจ้าเดี๋ยว พี่น้อง เหลืออยู่ในเรืออีกสามถุงทุกคน มีญาติมาจากต่างจังหวัด เน็ตไม่ค่อยดีนะคะเพื่อนๆ ฮัลโหล เอารถมาใส่พุทราหน่อย เอามาสามถุงมาสองคนเลยนะ ก็มันมีสามถุงไงจะหิ้วยังไง หรือว่ายังไง อ๋ออ๋อได้ได้โอเคโอเค โอ้ ทุกคนน้ำโขงลดลงเยอะมาก ขออนุญาตเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะวางแป๊บหนึ่งนะทุกคน Sirikanda เอาพุทราออกจากเรือก่อนเพื่อนๆ มาพี่บอก นี่มากับพ่อสองคน เดี๋ยวออกจากเรือก่อนนะคะ เพื่อนๆ